สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel YouTube เกมเองนะครับ แล้วก็แฟนเพจเกมเองทุกคนเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้ครับก็บอกไปแล้วสัญญาไปแล้วนะครับว่าไม่ได้ไลฟ์หลังเกมแต่ว่าจะมาทำการพูดคุยหลังเกมเป็นคลิปวิดีโอนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ของเกมเองด้วยนะครับ แฟนเพจเนี่ยก็ตามมากด YouTube ได้นะ ช่วยกันช่วยกัน run นะ เพราะว่าตอนนี้จะข้ามเส้นนะฮะไป YouTube บ้างแล้วนะครับก็อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างเอาละไปพูดถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 เริ่มที่ตัวผู้เล่นก่อนนะครับ คือใครที่ได้ชมเพจเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าตอนพักครึ่งเนี่ยผมก็ใส่ไปเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอสรุปรวมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยครับตัวผู้เล่นเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยตัดสินใจปรับเปลี่ยนนะฮะในแดนหน้านะครับ1ตำแหน่งรวมถึงแดนกลาง 2ตำแหน่งก็มี 3 คนที่ได้พักนั่นก็คือเฮนเดอร์สันไวนาดุมแล้วก็ฟิมิโน่นั่นเองครับตัวที่ลงมาเนี่ยเกอิต้าออกเลตเชมเบอร์เลนแล้วก็ดีวอกโอริกี้ตอนแรกนะฮะเราก็คาดหวังว่าแดนกลางจะต้องสดชื่นมีมิติมากขึ้น แต่สิ่งที่เจอนะครับก็ทำให้เราผิดหวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าออกเลตเชมเบอร์เลนครับไม่สามารถที่จะเล่นได้อย่างน่าประทับใจในเรื่องของการเคลื่อนบอลไปข้างหน้านะครับสิ่งที่ออกเลตทำได้คือการวิ่งเหมือนที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยครับออกเลตเนี่ยวิ่งวิ่งดีเหลือเกินนะฮะแต่ว่าวิ่งสลับตำแหน่งบ้างมั่วบ้างนะครับมันก็เลยทำให้มิติในแดนกลางนะครับสมดุลในแดนกลางค่อนข้างเสียบวกกับเกอิต้าเองเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเป็นตัวคุมจังหวะเกมที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการ delay บอลเลยนะครับบอลเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวพอพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวครับมันก็เหมือนกับว่าพอได้บอลปุ๊บตัดสินใจจ่ายให้แดนหน้าเลยแดนหน้าที่พึ่งพาได้เนี่ยก็มีแค่จะบอกว่าดีวอริกี้ก็ต้องตบปากตัวเองนะฮะก็มีแค่ซาดิโอมาเน่แล้วก็โมเมดซาร่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายครั้งที่บอลจากครึ่งแรกเลยครับไปถึงซาร่าแล้วก็ตันเพราะว่าบอลมันไปถึงเร็วมากพอเร็วมากแล้วเนี่ยไม่มีตัวไปช่วยในการที่จะรองบอลนะครับบางทีเทรนต์ไปลองเนี่ยนะฮะมันก็โดนรุมกินโต๊ะอยู่ 4 คนละเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเขามาประกบในพื้นที่ริมเส้นเยอะมากคือปิดพื้นที่ด้านกว้างลิเวอร์พูลให้ลิเวอร์พูลเล่นได้ยากขึ้นแล้วก็ทำได้ดีด้วยในครึ่งเวลาแรกแล้วก็รวมถึงดิวอกโอริกี้เองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคือถ้าลิเวอร์พูลมองขำๆก็คงจะใช้เขาต่อได้แต่ถ้ามองว่าจะมีกองหน้าสำรองที่สามารถช่วยเปลี่ยนเกมได้เนี่ยผมว่าดิวอกโอริกี้ไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นมากๆเลยครับไม่ควรจะเป็นดิวอกโอริกี้ที่ได้ลงสนามอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับศักยภาพของดิวอกโอริกี้เนี่ยเราเห็นกันแล้วนะครับในฤดูกาลนี้หลายครั้งเขาได้โอกาสเป็นตัวสำรองได้โอกาสเป็นตัวจริงแต่ว่าพิษสงไม่มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจระดับของดิวอกโอริกี้เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าเล่นในทีมกลางตารางเนี่ยน่าจะได้แต่ถ้าให้อยู่ในทีมลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่าไม่ work จริงๆครับลิเวอร์พูลควรจะเสริมตรงนี้เพราะว่าดิวอกโอริกี้ลงมา 45 นาทีเกือบ 60 นาทีไม่มีประโยชน์เลยนอกจากทรงผมเท่ๆก็ไม่มีอะไรเลยนะครับทีนี้ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็พยายามแต่ว่าเป็นครึ่งเวลาแรกที่ลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้าเลยนะครับคือมันใช้ความสามารถเฉพาะตัวของแนวรุกมากเกินไปหน่อยนะครับแล้วก็การสนับสนุนเกมในแดนกลางเนี่ยน้อยมากๆไม่มีตัวคุมจังหวะเกมไม่มีตัว playmaker มันก็เลยทำให้เจนคล็อปตัดสินใจในนาทีที่ 60 กว่าครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัว3ผู้เล่นตัวหลักลงมาจอร์จิโอ วานาดุมลงมาจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมารวมถึงโรเบโตฟิมิโนที่ทุกคนรอคอยปรากฏว่าพอเปลี่ยนลงมาทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดนะครับแดนกลางมีการ delay เกมที่ดีขึ้นมีตัวคุมจังหวะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับรวมถึงแดนหน้าเนี่ยนะครับมีตัวพาบอลนะฮะมีตัว playmaker มีตัวทำชิ่งมีตัวทะลุช่องมี ตัวที่มีส่วนร่วมกับเกมแล้วมีประโยชน์อย่างโรเบโต ฟิมิโนเราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแนวรุกดีขึ้นทันตานะครับส่วนแดนกลางนี่ก็คุมเกมได้อยู่หมัดแม้ว่าในครึ่งแรกเนี่ยจะคุมเกมได้แหละนะครับครองบอลมา 72%แต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นชัดเจนกว่าว่าการครองบอลไม่ได้ครองบอลไปอย่างนั้นมันครองบอลเพื่อรอจังหวะที่จะทำประตูให้ได้สุดท้ายก็ไม่ได้ประตูจากซาดิโอมาเน่จนได้นะครับก็เป็นการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมของนาบีเกอิต้าแล้วก็จบสกอร์โดยซาดิโอมาเน่มาเน่ปีนี้ยิงไป20 ลูกแล้วนะครับก็ทุกๆปีเนี่ย3ปีหลังนี่20 26 20นะครับคือก็รวมๆนะฮะทุกรายการเนี่ยก็ถือว่ามาเน่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น the แบกนะฮะของลิเวอร์พูลอยู่เสมอและตลอดเวลาก็ยังเป็นความหวังนะฮะของหมู่บ้านได้ตลอดนักเตะ PFA หลายคนบอกว่าควรจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันแต่ผมมองว่าทุกๆนัดเนี่ยนะครับคนที่แบกภาระในการทำประตูมากที่สุดก็คือซาดิโอมาเน่มาเน่ก็ควรจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแคนดิเดตในการลุ้นรางวัลนะฮะแต่ว่าข่าวล่าสุดที่เห็นในข่าวว่าทิศทางเนี่ยไปที่เควินเดบรอยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับมาเน่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จุดประกายความหวังในชัยชนะขึ้นมาในเกมเมื่อคืนนี้หลังจากนั้นนะครับพอลิเวอร์พูลยิงได้1ลูกนี่นะครับก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาประตูคืนให้ได้มันก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้สบายขึ้นมีความ smooth ในเกมรุกมากขึ้นที่สำคัญที่สุดคือผมมองว่าพอเปลี่ยนตัว3ตัวนั้นลงมาเนี่ยนะครับมันทำให้เกมมันเปลี่ยนไปเลยมันส่งผลอะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้างแปลว่าคุณภาพในทีมสำรองกับชุดตัวจริงเนี่ยแตกต่างกันเลยเห็นได้ชัดเลยครับคือถ้าคุณจะเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วคุณจะมีทีมสำรองแบบนี้เนี่ยผมว่าในฤดูกาลหน้าค่อนข้างยากถ้าจะไม่เสริมอะไรเลยเพราะว่าทีมอื่นเขาเสริมหมดนะครับอย่าลืมว่าทีมอื่นเขาเสริมทัพตลอดนะครับทีนี้มาดูในประตูที่2นะครับเคอร์ติสโจนลงมานะก็เด็กหนุ่มคนนี้เพิ่งจะต่อสัญญาเมื่อวันเสาร์แล้วก็ยิงประตูเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งเป็นประตูแรกด้วยนะครับของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ต้องบอกว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยคือเป็นหนึ่งคนที่มีความอิสระในการเล่นเกมรุกมากๆคือเป็นแดนกลางที่เล่นเกมรุกได้ออกริมเส้นก็ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวเคอร์ติสโจนเองเนี่ยสมรรถภาพร่างกายก็ดูดีรูปร่างก็โอเคถ้าไปเพิ่มฟิตเนสนะครับไปเพิ่มลักษณะของมวลกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมมองว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยนะครับสำหรับการวางอนาคตในแดนกลางลิเวอร์พูลการลงมาและทำประตูได้ช่วยเพิ่มความมั่นใจแน่นอนนะครับต้องบอกว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลครับเพชรเม็ดนี้รอวันเจียระไนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังเกมมีอะไรบ้างนะครับก็บอกเลยนะครับว่าตัวสำรองนะครับไม่ดีพอนะฮะคุณจะต้องเปลี่ยนตัวสำรองถ้าคุณคิดจะ rotation นะครับคุณเห็นแล้วว่าตลอด60 นาทีนะครับการ rotation นักเตะแค่3ตำแหน่งทำให้เกมมันอึดอัดขนาดไหน2นะครับเป้าหมาย100แต้มเป็นเรื่องยากนะครับเจมส์เขาบอกว่ายังไม่หวังอะไรมากนะเกี่ยวกับ100แต้มอันที่3นะครับผมว่าอลิสซงเบเกอร์เนี่ยนะครับก็สามารถเก็บ clean sheet ได้อีกแล้วตอนนี้เนี่ยเก็บ clean sheet ไปแล้ว13แมตช์นะฮะก็เท่ากับนิกโป๊ปเลยนะครับซึ่งต้องดูครับว่าในอีก5เกมต่อจากนี้เบเกอร์จะเก็บ clean sheet ได้อีกไหมนะครับผมว่าอลิสซงเบเกอร์นี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆเรื่องราวหลังเกมอื่นๆเนี่ยผมก็มองเป็นในทิศทางเดียวกันกับคุณผู้ชมหลายคนนะครับคือเราควรจะต้องเสริมกองหน้า1ตำแหน่งนะครับแล้วก็ควรจะต้องเสริมกองหลังนะครับโดยเฉพาะวิงแบ็กด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นชัดเจนครับแอนดี้โรสันกับเทรนต์ทั้งสองคนเหนื่อยครับชัดเจนมากว่าเหนื่อยในการเติมเกมแล้วคือล้าแล้วครับล้าแบบล้าเลยอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือการเสริมทัพในแดนหน้าและก็ผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กนะครับแต่ว่าในแดนกลางกลับเป็น การเสริมทัพที่มีข่าวมากที่สุด ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวกับติอาโก้ อัลคันทาร่าเยอะมากนะครับ ก็มีสื่อเนี่ยถามคำถามนี้ครับว่าหงแดงเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับติอาโก้ อัลคันทาร่าหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเจนคล็อปก็ตอบนะครับเจนคล็อปตอบว่าคุณน่าจะแปลกใจไหมถ้าผมไม่ตอบเรื่องนี้เพราะผมไม่เคยตอบคำถามประเภทนี้อยู่แล้วติอาโก้ อัลคันทาร่าเป็นนักเตะที่ดีมากและก็เหมือนนักเตะอีกหลายๆคนผมชอบเขามากที่ผมอยากจะพูดก็มีแค่นี้นี่คือเจนคล็อปครับเจนคล็อปก็บอกใบ้ไปในๆว่าชอบนะฮะแต่ว่าก็เหมือนทุกคนนั่นแหละไม่ได้พิเศษอะไรแต่การพูดว่าชอบนักเตะออกสื่อแบบนี้เนี่ยนะครับมีนัยยะแน่ๆก็ต้องรอติดตามครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถดึงตัวติอาโก้ อัลคันทาร่ามาอยู่กับทีมได้หรือไม่อัลคันทาร่านะครับมีความเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นเป็น playmaker จากแนวหลังได้ มันก็น่าสนใจครับว่าการวางบอลที่มี vision ที่ดีของอัลคันทาร่าเนี่ยจะเข้ามาเสริมทัพให้กับลิเวอร์พูลได้ดีขนาดไหนอายุอานาม29 ปีไม่ตรง target แน่ๆแต่รอดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้และนี่คือเกมเองนะครับที่อยากจะมาสรุปนะฮะประเด็นหลักๆในเกมพบกับแอสตันวิลล่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอยากไปถึง1,000 sub เร็วๆจังเลยก็จะพยายามทำช่อง Channel YouTube ต่อไปนะครับผมเชื่อว่ายอดวิวไม่ได้เยอะหรอกแต่เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของเกมเองด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกสวัสดีครับ